ฝาท้ายนะครับของ Isuzu Mux ก็จะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะฮะกดค้าง นะครับประตูท้ายก็จะเปิดขึ้น ปึ๊บอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ กดค้างทีนะฮะ ก็จะปิดลงมานะครับ มีปิดลงมา ตรงนี้เราสามารถใช้เปิดจากมือเปิดตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ อ่าก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีปุ่ม มีปุ่มปิดตรงนี้ด้วยนะครับ เราสามารถกดผ่านรีโมทนะครับเพื่อให้มันเปิดได้นะฮะ ห้าทีนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสอง หก นี่นะครับ แล้วตัวนี้มีเพิ่มเซ็นเซอร์เตะด้วยนะครับจะอยู่ตรงจุดตรงนี้ เรียบร้อยครับ